มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในบ้านตนเอง และห้ามออกนอกพื้นที่บริเวณอันเป็น เพื่อความปลอดภัยของแต่ละคน ขณะนี้ได้ส่งกำลังเข้าไป รักษาน่านฟ้าตรงบริเวณที่เกิดเหตุแล้ว เกิดเหตุอะไรขึ้นต่อ ขอให้ประชาชน นิ่งและรอฟังข่าวจากทางการ เมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาทางนาซาได้แจ้งว่า ต้องสงสัย ฝ่าชั้นบรรยากาศเข้ามาในโลก โดยไม่ปรากฏสัญชาติและไม่มีในแฟ้มข้อมูล อยากจะให้ประชาชนทุกคนโปรดระวังเนื่องจากว่า วัตถุต้องสงสัยนี้ไม่มีจุดหมายและยังไม่ทราบจุดหมายว่าจะไปที่ใด ขอให้ทุกคนอยู่ในเขตพักอาศัยไม่ออกไปข้างนอก รอฟังข่าว ทางด้านสถานีของเราขอบคุณครับ
เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเอาออกเดี๋ยว น้ำจะไหลวะเฮีย
ดีก็ไม่ทำอะไรเลยพันไม่หรอก
ไม่เป็นไรพี่ผมจัดการต่อเองนะ คือ
มันเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไร
พี่จำตอนเมื่อกี้ได้ปะที่ คือพอเขามาทักเสร็จเนี่ยมันก็ พูดไงดีอะคือไอ้เหลือมเข้าไปแตะปุ๊บอะ มันก็ มีแสงมาเลยอะคือ
แสง
เหมือน
แสงเหี้ยอะไร
ไม่รู้อะพี่มันสว่างมากแล้วผมก็
กูไม่เห็นอะไรเลย
อธิบายยากมันอยู่ตรงแถวๆเนี้ยอยู่ตรงแถวๆหน้าบ้านอะแล้วมันก็ผมก็แตะมือไหมนะ มันวาบเลยอะแล้วมือผมก็ไหม้เลยแล้วผมก็ไปโผล่ที่ไหนไม่รู้
ได้เหรอมา
ไม่รู้พี่มันคงตายแล้วมั้ง คือผมก็อธิบายยากเหมือนกันแต่ พออีกทีเนี่ย มันไปอยู่หน้าบ้านแล้วอะไปไม่ใช่หน้าบ้านนะพี่มัน ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วมึงไม่เจอใคร ข้างบ้านส้มไม่
ไม่ผมวิ่งมาเนี่ยหมาสักตัวไม่มีเลยพี่
เรื่องเหี้ยอะไร อ๋อ
พี่เชอร์รับโทรศัพท์หน่อยผมรับไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย เออ เออใช่ใช่มึงอยู่ไหนเนี่ย เออเหมือนกันกูก็ ไปไหนไม่ได้ เออเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แล้วมึงอ่ะท่านมึงเป็นไง ไม่รู้ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ยน้องที่บ้านกูหายไปคนนึง คนแม่งมือเจ็บไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยมึงจะออกไปไหม คือเมื่อกี้เนี่ย ไอ้แอมมันโทรมามันบอกว่า มนุษย์ต่างดาวบุก กูก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แต่ทหารเขา ออกมาแล้วก็มีค่ายพักที่ บางคนเขาอพยพไปอยู่ที่นั่น มึงจะออกไปไหม
ตอนนี้ผมยังไม่อยากออก ไม่กล้าออกไป เมื่อกี้ผมออกไปไอ้เหลือมก็เลยตายหาเลย
แต่ถ้ามึงไม่ออกไปมัน อาจจะโดนอีกก็ได้นะที่นี่มันไม่ปลอดภัยหรอก
ยังไม่ออก ตอนนี้ยังเดี๋ยวผมตามพี่นะ พี่ไปก่อนเลย
มึงไปแน่นะมึงไม่ไปแน่นะมึง
ไม่พี่ ตอนนี้ยังเดี๋ยว
ยังทันนะเว้ย
เดี๋ยวผมตามไป
มึงดูแลตัวเองด้วยนะ ล็อกประตูด้วย